สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักไม่รู้โรยนะคะ วันนี้เรามีเรื่องดีๆมานำเสนออีกแล้วค่ะ เป็นเรื่องของเทคนิคทำยังไงที่จะไม่ลืมนะคะ เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนเดิมของเรา น้องหลินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องหลินคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคทำยังไงที่จะทำให้เราไม่ลืมนะคะ พี่เนี่ยเริ่มลืมง่ายละนะคะ บางทีแบบทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเนี่ยลืมนะคะ ลืมมากๆเลยก็เลยไม่รู้ว่าเรามีเทคนิคอะไรที่จะทำให้เราไม่ลืมได้ไหมคะ
ค่ะ วันนี้ก็จะพูดในมุมของคนทำงานทั่วไปนะคะเทคนิคการจำของคนทำงานเนาะ
อืม
จะไม่ได้พูดถึงเรื่องของอัลไซเมอร์หรือของเรื่องของสมองเสื่อมนะคะ
โอเค
อันนั้นอาจจะมีหลายปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิดขึ้นนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดในมุมของเราที่ว่าบางทีเราอาจจะทำงานอยู่ แล้วเดินจะไปเอาอะไรสักอย่าง แล้วก็ลืมว่าไปเอาอะไร
อ่าใช่ลืม
ต้องเดินกลับมาที่เดิมก่อนนะคะ
ใช่
อาจจะเป็นในมุมของคนทำงานที่เหมือนเรามีอะไรอยู่ในหัวเยอะเกินนะคะอาจารย์แล้วมันเหมือนแบบ
อืมจริงจริงอันนี้จริง
ไม่รู้จะทำอะไรก่อน อันนั้นก็จะโฟกัส อันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจอะไรต้องทำก่อนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับอาจจะเป็นภาวะลืมแบบชั่วขณะไปอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ๋อ โอเค ค่ะ มีเทคนิคอะไรดีๆบ้างไหมคะที่จะทำให้แบบจดจ่อกับสิ่งนี้หรือว่าไม่ลืมว่าพี่ก็บ่อยเหมือนกันนะบางทีเดินไปแล้วแบบเอ้า จะไปเอาอะไรเนี่ยนะคะบางทีหยิบสิ่งนี้มาเอ้าเดินมาตรงนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เรื่องของความจำนะคะ ถ้าจะไม่ลืมเนี่ยมันต้องได้ใช้ค่ะอาจารย์สิ่งแรกคือควรทำ
อืม
output ค่ะ output แล้วก็คือการนำข้อมูลออกมาใช้
อื ม
ก็คือการเขียนทำหรือพูดค่ะ เป็นการเหมือนเป็นการเอาออกใช่ไหมคะ
อืม
input ก็คือการรับสารเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเหมือนการฟังการอ่านหรืออะไรตางๆ
อืม อื่ ม
ถ้าเราได้ input หรือว่าสิ่งที่รับเข้ามาไม่ว่าจะจากการอบรมไปอบรมแบบว่าเพื่อพัฒนาตนเองอ่านหนังสือพัฒนาตนเอง
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เลยอะค่ะอาจารย์ลืมแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ
อืม
สิ่งที่เขาแนะนำก็คือเอาออกมาเอา output ออกมาก็คือไม่ว่าจะเป็นการเขียนมันออกมาอาจจะเขียนโพสต์ในโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การอีกอันนึงที่จะทำให้ไม่ลืมอะค่ะก็คือใส่อารมณ์เข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืมค่ะ
หรือว่าใส่เหตุการณ์สำคัญ ถ้าให้ถามอาจารย์ว่าเมื่อวานกินข้าวกับอะไรอ่ะอันนี้อาจจะยังไม่นานมากอาจจะยังพอจำได้ แต่ถ้าถามว่า2อาทิตย์ที่แล้ว
อือหือ
กินข้าวกับอะไรเมื่อวันจันทร์ของ2อาทิตย์ที่แล้ว อาจจะแบบจำไม่ได้ใช่ไหมคะ
โอ้โหอาทิตย์ที่แล้วก็ตอบไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ค่ะแต่ถ้าถามว่าในวันเกิดเมื่อปีที่ผ่านมาอาจารย์ไปกินข้าวกับใครกินอะไร
อ๋อ
อันนี้อาจารย์พอจะจำได้ใช่ไหมคะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ ก็คือมันจะเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์สำคัญหรือการใส่อารมณ์เข้าไปค่ะ
อืม อืม
เมื่อเรามีอารมณ์แบบมีความสุขความเศร้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เหตุการณ์นั้นมันเป็นความจำแบบอาศัยเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่ลืมค่ะ
อืม
แต่ถ้าให้เราแบบเป็นทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะจำไม่ได้ใช่ค่ะ
ลืมจำไม่ได้
เพราะฉะนั้นอันนึงอย่างที่บอกว่าเขียนอาจจะใส่อารมณ์เข้าไปการหรือบางคนเขาไปดูหนังแล้วเขาไปรีวิวหนังในแบบที่เป็นื
อ
คำพูดของตัวเองอารมณ์ของตัวเองรู้สึกของตัวเองเนี้ยค่ะเราก็จะไม่ลืมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเข้าใจแล้วค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะการสอนการเอามาสิ่งที่เราอ่านมาเอามาบอกให้คนอื่นทำตามทำต่อสอนอะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะทำให้เราจำได้รวมทั้งการเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอ่านมาแล้วสามสิ่งที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้เรามาทำต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจำไม่ลืมด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืมอันนี้ก็คือเรื่องของเทคนิค output ก็คือพอเราได้รับสิ่งนั้นมาแล้วอ่ะก็ต้องเหมือนเอาพยายามใช้แล้วเอาออกมามันเหมือนมันได้ถูกจัดเรียงในสมองเหมือนกันเนาะจัดเรียงในสมองผ่านความคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาออกมาหรือว่าใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกพิเศษอะไรเข้าไปทำให้เราจำได้ง่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเคล็ดลับต่อไป
ค่ะ ถัดมาก็คือต้องทบทวนบ่อยๆค่ะสิ่งที่เราใช้บ่อยๆสมองจะจำว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่เขาแนะนำก็คือต้องส่งออกหรือว่าทบทวนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างน้อย3ครั้งใน2 สัปดาห์เพราะว่าถ้าพูดถึงกลไกการทำงานของสมองเวลาเรารับข้อมูลเข้ามาใช่ไหมคะก็คือข้อมูลที่เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ในส่วนของความจำชั่วคราวที่ฮิปโปแคมปัสก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้า2-4อาทิตย์เนี่ยเราไม่ได้ใช้มันซ้ำมันจะ delete ทิ้งเราก็จะลืม
อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าเราได้ทบทวนข้อมูลนั้นบ่อยๆอะค่ะสมองจะจำว่ามันเป็นข้อมูลที่สำคัญมันจะย้ายข้อมูลเนี้ยไปอยู่ที่กลีบขมับแทนก็คือจะกลายเป็นความทรงจำระยะยาว
อืม อื
ค่ะเขาก็เลยแนะนำว่าต้องทบทวนบ่อยๆค่ะ
ม ค่ะ อันนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้สำหรับน้องๆที่กำลังเรียนหนังสือด้วยนะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะถัดมาค่ะก็จะเป็น ให้เขียนทุกอย่างที่อยู่ในหัวออกมาค่ะเนี่ยค่ะเหมือนที่เราคุยกันตอนเกริ่นเริ่มแรกคือ
อา
มันอยู่ในหัวเยอะแยะเต็มไปหมดไม่รู้จะทำอะไรก่อนเหมือนมีช่วงที่ผ่านมางานที่แบบอันนี้ก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำมันรู้สึกแบบว่าอยู่ในหัว
ค่ะ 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 อา เหมือนมันลอยอยู่เต็มหัวไปหมดเลย
ใช่ค่ะมันดูเหมือนลนลานแบบสมองไม่รู้จะทำอะไรก่อนอะไรเงี้ยค่ะกลายเป็นไม่รู้จะทำอะไรไม่ทำมีบางช่วงอารมณ์
ค่ะ
<laughs> ไม่ทำเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง มันมีบางช่วงเหมือนพี่ นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยประมาณ2 นาทีก็ไม่รู้จะทำอะไร แต่จริงๆงานมาเต็มไปหมดเลย
ใช่
อา
ค่ะก็เลยแนะนำว่าสิ่งที่อยู่ในหัวทั้งหมดอะค่ะให้เขียนมันออกมาการเขียนมันเหมือนแบบว่าหนึ่งมันช่วยลดความเครียดด้วยสิ่งที่เราเขียนออกมาเขียนบางทีไม่ต้องเขียนมีแบบแผนอะไรเลยค่ะเขียนไปก่อน
อื ม ค่ะ เออ
พอเราได้เห็นสิ่งที่เราเขียนอยู่ในกระดาษปุ๊บมันเหมือนกับว่ามันอยู่ในมือเราอะค่ะ
อา
เราสามารถที่จะ manage มันได้จัดการมันได้เห็น overview
อื ม
ค่ะมันก็จะทำให้เราเหมือนรู้สึกว่า เออฉันจัดการมันได้แล้วเขาก็บอกว่า
อ๋อ
บางทีสมองเนี่ยมันจะสามารถทำงานพร้อมกันเนี่ยได้แค่ประมาณ3เรื่องเท่านั้นเอง
อืม
ถ้าเรามีมาก5 6 7เรื่องเนี่ยค่ะมันไม่รู้จะทำอะไรก่อนการเขียนออกมาอย่างน้อยคือเราจะไม่ลืมแน่นอนเพราะเราจะมองเห็นอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะ
อืม
manage มันได้มันทำให้สมองโล่งก็จะเหลือสิ่งที่เราต้องทำณต่อหน้าที่เป็นงานที่ต้องโฟกัสเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรามีสมาธิแล้วก็ทำงานได้ดีแล้วเราก็จะไม่ลืม
อืม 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 ดีมากเลยเหมื อนเราเหมือนแบบอะไรที่มันลอยอยู่ในหัวเหมือนเราจัดเรียงเขาออกมาเนาะแล้วก็มาอยู่ในกระดาษแล้วก็มาเขียน
ใช่ค่ะ
list ออกมา เออมันก็จะทำให้เราโฟกัสตรงนี้แล้วก็โล่งแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอเค
นี่แหละค่ะ
เคล็ดลับต่อไปละคะ
แล้วต่อไปก็คือไม่ควรทำงาน multitask ค่ะ multitask ที่เป็น
หมายถึงว่าทำหลายอย่างพร้อมกัน
ไม่ควรทำอะไรใช่ค่ะ
พี่เลย <laughs> ค่ะ
ทำบ่อยเหรอคะอาจารย์
ใช่คือแบบบางทีงานมันเยอะไงคะมันแบบอันนู้นก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำบางทีเราแบบ ทำนู่นทำนี้ทำนี้สักพักคือแบบลืมไปเลย
ใช่ค่ะมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่งานมันเยอะมากๆจริงๆแล้วเราแบบอันนั้นเหมือนมันอยู่ในหัวปุ๊บ
ค่ะ
อยากทำแล้วก็ย้ายไปทำอันนี้กลายเป็นว่างานสองอย่างไม่เสร็จทั้งคู่ใช้เวลานานกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้โฟกัสค่ะ
อ่าใช่ จริงจริงจริงค่ะ จริงค่ะ
แล้วพอมันเหมือน อะไรอยู่ในหัวข้อมูลเยอะเกินไปมันจะทำให้เรากลายเป็นคนลืมง่ายแบบเนี้ยค่ะ
จริงค่ะมีอีกอย่างบางทีเหมือนแบบเราทำสิ่งนี้อยู่แล้วใจมันไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยน้องหลินมันเหมือนแบบกังวลงานตรงนู้น
ค่ะ
เออก็
ใช่
หัวก็ไปคิดงานตรงนู้นเอางานตรงนี้ก็ทำไม่ได้ละ ค่ะ
ค่ะก็เลยแบบแนะนำว่า
จริงๆเลย
ถ้ามันคิดอยู่
ทำทีละอย่าง
ทำทีละอย่างแต่ถ้ามันปิ๊งออกมาค่ะกลัวลืมใช่ไหมคะจดค่ะ
อ๋อจดโอเค
ย้อนกลับไปข้อเมื่อกี้คือเขียนทุกอย่างออกมาถ้าสมมติว่า
อืมดีมากๆเลย
มันจะมีช่วง moment เขาจะมีเรื่องเรียกว่า aha moment นะคะ aha aha อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ moment อ่า
aha moment คือเป็นช่วงที่มันเหมือนปิ๊งไอเดียขึ้นมาค่ะแล้วมันจะอยู่ไม่นานถ้าสมมติว่ามันเกิดแบบปิ๊งขึ้นมาค่ะจดออกมาก่อนใช่ค่ะเราจะได้มาทบทวนได้ด้วยแบบทบทวนบ่อยๆแล้วเราก็จะไม่ลืมข้อมูลนั้นแล้วก็มันเป็นข้อมูลที่สำคัญเพื่อเอาไปทำงานอีกงานหนึ่งได้
อ๋อ ต้องรีบจดเลยอืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นในข้อที่เป็นการเขียนเมื่อกี้ค่ะแนะนำว่าควรจะมีสมุดที่ติดตัวอยู่ตลอดค่ะเพื่อที่จะได้จดหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันสามารถทำให้เราจดได้ก่อนแต่แนะนำเขาแนะนำให้เขียนเป็นลายมือดีกว่าค่ะเพราะว่า
อืม เราสามารถ จดลงไปได้ เขียนดีกว่าใช่ไหมอืม
จริงๆถ้าเป็นพวกเรื่องของเด็กๆที่เรียนนะคะที่เขามีการทำวิจัยเนี่ยการเขียนด้วยมือมันจะผ่านทั้งมีการมองเห็นด้วยตาเขียนด้วยมือเนี่ยสมองจะทำงานแบบได้ดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็จำได้ดีกว่าการพิมพ์แล้วก็ปริ้นออกมาแบบนี้ค่ะก็เลยแบบว่าแนะนำว่าเขียนจะดีกว่านะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่ากลัวลืมตรงนั้นไม่มีอะไรอาจจะพิมพ์ก่อน
อืม อืม อืมอืมอืมใช้พิมพ์ก็ได้
เนื่องจากว่าทำไมถึงไม่อยากให้ค่อยใช้สมาร์ทโฟนเพราะว่าบางทีกว่าจะปุ๊บเปิดออกมาอุ้ยมี
ค่ะ
notification ขอแอบดูก่อนอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะกลายเป็นไอ้
<laughs> ไปอันอื่นดีกว่า <laughs> หายไปเลย
ที่ปิ๊งไอเดียเมื่อกี้ค่ะหายไปเลยแล้วก็ลืมไปอย่างเงี้ยค่ะเขาเลยแนะนำว่ามีสมุดหนึ่งเล่มที่จดทุกอย่างค่ะสมมติอบรมหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
จริงๆไม่ต้องแยกหลายเล่มก็ได้เพราะว่าบางทีเราเอ๊ะเล่มไหนกันแน่พอถึงเวลาแบบหาไม่เจออะไรเงี้ยค่ะจดไว้ที่เดียวกันแล้วก็เราจะพอนึกวันที่ที่เราทำเรื่องนั้นออกแล้วค่อยกลับมาทบทวนได้เงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า อ่าอันนี้จริงพี่อะมีสมุดหลายเล่มมากพี่เลยเพราะพี่กลัวมันปนกันพอมีเล่มนี้เรื่องนี้เล่มนี้เรื่องนี้พอสักพักเอาเล่มไหนวะเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกันค่ะอาจารย์
<laughs> เหมือนกันทีนี้ก็เลยแบบอ่ะจะต้อง เอาใหม่เนาะลองมาแบบเล่มเดียวแล้วก็ค่อยมาเปิดดูค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวนี้มันจะมีหนังสือแบบพวก planner อะไรที่เขาดีไซน์ออกมาเยอะมากค่ะบางทีคือเราจดไปก่อนแต่เราควรมีหน้าดัชนีหน้าแรกว่าเรื่องนี้เหมือนคล้ายๆทำสารบัญทีหลังย้อนหลังอะค่ะอาจารย์ว่าถ้าเป็นเรื่องนี้เรื่องการประชุมเรื่องนี้เราอาจจะไปใส่หน้าทีหลังว่ามันอยู่หน้าอะไรบ้างเราจะได้กลับมาเปิดได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะเป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆเลยค่ะค่ะมีเคล็ดลับต่อไปไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็สุดท้ายนะคะจะเป็นเรื่องของการให้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆค่ะอันนี้อาจจะมีข้อย่อยหลายข้อนิดนึงก็คือ
สุดท้าย
ข้อแรกคืออยากให้มีช่วง social detox บ้างหรือว่าการไม่ใช้โซเชียลมีเดียค่ะเพื่อให้เราเนี่ยได้พักสมองจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าเป็นช่วงที่เราเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
พักแต่ว่า ยังมีการใช้สมองอยู่ไม่ว่าจะดูทีวีหรือว่าเล่นเกมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเหมือนแบบสมองมันไม่ได้พักอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะมีช่วงเวลาที่ปล่อยให้สมองโล่งบ้าง
ค่ะ
เพื่อเป็นการพักผ่อนนะคะเขาบอกว่ามีการศึกษาค่ะเรื่องของการนั่งเหม่อลอยหรือใจลอยค่ะบางทีไม่ใช่เป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีนะคะอาจารย์
อ๋อ เหมือนที่เขาบอกว่านั่งโง่ๆใช่ไหมเออใช่
ใช่ค่ะบางทีการนั่งโง่ๆทำให้เราคิดอะไรออกที่แบบมันแวบขึ้นมาเหมือนเป็นช่วงปิ๊งไอเดีย
อ๋อ ค่ะ
ก็มีค่ะอาจารย์เคยเป็นไหมคะอาจารย์
เป็นใช่มันเหมือนแบบสมองเราโล่งอะเนาะค่ะ
ใช่ค่ะมันเหมือนกับว่าสมองเขาบอกว่าช่วงใจลอยค่ะมันจะเป็นช่วงของ default mode
อืม
network ของในสมองเนี่ยค่ะคือทำงานดีที่สุดมันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับมีการจัดเรียงข้อมูลหรืออะไรแบบนี้มานะคะก็คือเทคนิคการทำงานอีกแบบหนึ่งที่เขาบอกว่าเอาช่วงเวลาใจลอยเนี่ยมาใช้ก็คืออาจจะมีช่วงสมมติต้องทำงานนี้
ค่ะ
ระดมสมองมาก่อนเหมือนหา input ข้อมูลเก็บไว้ก่อนนะคะยังไม่ต้องทำอะไรมากแล้วก็ไปปล่อยเวลาช่วงใจลอยไปก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
มันเหมือนอาจจะมีการแบบว่าจัดระเบียบข้อมูล แล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันจะปิ๊งออกมาแล้วช่วงนั้นนะคะรีบจดออกมาในแบบ30วิถึง1นาทีที่ไอเดียมันจะไม่หายแบบนี้ค่ะอาจารย์
อืม
แล้วเขาก็มีเทคนิคแนะนำในช่วงใจลอยนะคะ เขาเรียกว่า 4B ค่ะ 4B ก็คือbathroom
ค่ะ ค่ะ
bed
ค่ะ
bus bar แต่ถ้าคนไม่ได้ไปบาร์อาจจะเป็นคาเฟ่เปลี่ยนแทนก็ได้
อืม อ๋อค่ะ
อาจารย์เคยแบบว่าเคยไปนอนแช่น้ำสมมติไปแบบต่างจังหวัดไปนอนแช่น้ำบางทีการนอนอยู่เฉยๆอะค่ะในช่วงเวลาผ่อนคลายสบายๆบางทีไอเดียมันจะออกมา
ค่ะ ค่ะ บ่อยเลยค่ะ
ใช่
ในช่วงที่เราสมองโล่งๆเนี่ยไอเดียจะมา
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเนี่ยค่ะเอาเทคนิค
ค่ะ
4B นี้ไปใช้ได้เหมือนกันค่ะอาจารย์
อื มค่ะโหเทคนิคที่น้องนำมาเล่าวันนี้นะคะก็แบบ ง่ายมากๆเลยเนาะบางอย่างเราก็มองข้ามไปจริงๆเลยนะคะเทคนิคที่ทำให้เราทำงานได้โดยที่ไม่ลืมอย่างแรกเลยก็คือต้อง ได้ข้อมูลออกมาแล้วก็ต้องเอาไปใช้ก่อนเนาะต้องให้มันผ่านการจัดเรียงเอาไปใช้ด้วยนะคะแล้วก็ทบทวนบ่อยๆเนาะทบทวนบ่อยๆหรือว่าอะไรที่มันอยู่ในสมองมากๆเขียน
ใช่ค่ะ
list ออกมานะคะ
เขียน ใช่ค่ะ
เราก็จะเห็นสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าแล้วก็ไม่ควรจะทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันเนาะค่อยๆทำทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็สุดท้ายก็คือต้องให้สมองเราเนี่ยมีช่วงที่ได้พักบ้างจริงๆนะคะตรงเนี้ยคุณผู้ชมลองเอาไปใช้ดูนะคะแล้วก็ได้ผลอย่างไรนั้นก็อย่าลืมเอามาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะที่สถานีวิทยุกระจายเสียงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
FM 107.25 MHz นะคะติดต่อมาหาเราได้เลยวันนี้ขอขอบคุณน้องหลินมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ